กับผมพันตำรวจตรีวสินทร์สุภาสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลก นำข้าราชการตำ
ประธานในพิธี ตามที่นายกรัฐมนตรี ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินให้ลดลง นายกรัฐมนตรี จึงออกข้อกำหนดเพิ่มเติม จึงได้กำหนดให้มีการสนธิกำลังร่วมกัน ของหน่วยงานราชการ ร่วมกันปฏิบัติภารกิจ และกำหนดให้มีพิธีปล่อยแถว ชุดเสด็จ รวมทั้งสิ้น 141 นาย เพื่อบังคับใช้ ตลอดจนป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น เพื่อเป็นการสร้างเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานที่ขอประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ท่านหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงาน และท่านผู้มีเกียรติ ตามที่รัฐบาลประกาศพระราชกำหนดบริหารระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา ระหว่างเวลา 22 นาฬิกาถึง 1 บุคลากรทางการแพทย์ 2 4 การขนส่งเวชภัณฑ์ ยาเครื่องมือแพทย์ 5 การขนส่งออก 7 การขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง 8 การเข้าออกทำงานผลัดกลางคืนตามปกติและเร่งด่วน โดยต้องพกบัตรประชาชน และเอกสารรองรับ เพื่อปล่อยแถวระดมบังคับใช้กฎหมาย ตามพระราชกำหนด บริหารราชการได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ตามนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ในวันนี้ อย่างไรก็ดี ผมขอฝากความห่วงใย ไว้ในการปฏิบัติด้านความปลอดภัย ในโอกาสนี้
ครับตำรวจทางหลวง
กรุณาปราณี ต่อประชาชน อดทน ต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล